สวัสดีครับทุกคนผมโฟกนะครับวันนี้นะครับโฟกก็มาแถวอารีนะครับซึ่งมาร้านกาแฟแถวอารีเนี่ยเยอะมากๆซึ่งวันนี้เนี่ยโฟกก็อยู่ที่นานา Coffee Roaster นะครับสาขาใหม่ที่อารีบอกเลยนะครับว่าวันนี้โฟกจะมาทำคอนเทนต์ที่โฟกอยากทำมานานแล้วนั่นก็คือการสอนท่าโพสถ่ายรูปของผู้ชายนะครับแบบง่ายๆเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าผมจะสอนโพสยังไง ซึ่งวันนี้มีแขกรับเชิญนั่นก็คือโอ๊กอารีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมถึงชื่อโอ๊กอารีนะครับ
ก็อยู่แถวนี้แล้วก็ถ้าใครมาแถวนี้ก็จะเจอโอ๊ค
ใช่ครับเวลาผมหาร้านอาหารเด็ดๆแถวอารีนะครับผมยกสายคนแรกก็คือโอ๊กอารีเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าผมจะให้โอ๊กโพสอะไรบ้างในการถ่ายรูปวันนี้ก็เดี๋ยวตามผมไปดูกันดีกว่าไป
In the morning I wake, another beautiful day. I finally figured the recipe.
โอเคครับมาที่ท่าแรกนะครับนั่นก็คือการนั่งไขว่ห้างปกติแบบเท่ๆอย่างนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าโฟกถ่ายรูปออกมาเป็นยังไงไป
Bit of slow, a little bit of go, a little bit of high, a little bit of low. Ooh, live for the moment. Ooh, live for the time.
ต่อมานะครับท่าโพสต่อมานั่นก็คือการเดินผมแนะนำนะครับอันนี้ให้ใช้ continue shutter ก็คือการกดรัวของกล้องเลยขึ้นอยู่กับว่าเราใช้กล้องอะไรถ่ายซึ่งวันนี้ผมใช้กล้อง A73 นะครับในการถ่ายก็เดี๋ยวจะให้แบบที่เป็นโอ๊กเนี่ยเดินแล้วเราก็กดรัวชัตเตอร์ก็เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไป
You need to enjoy the way to be inside the moment of the now. A little bit of slow, a little bit of go, a little bit of high, a little bit of low.
โอเคครับแล้วก็มาอีกท่าโพสหนึ่งนะครับนั่นก็คือการยืนล้วงกระเป๋าแบบเท่ๆคูลๆเลยเราจะถ่ายเต็มตัวหรือจะถ่ายครึ่งตัวก็ได้นะครับอันนี้ก็จะให้แบบโอ๊กนะครับก็คือโพสแบบยืนแบบล้วงกระเป๋าไว้ที่หน้าประตูอย่างนี้เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวว่าแบบเราจะถ่ายออกมาเป็นยังไงไปดูกันเดี๋ยวครับ
I got this one choice in my pocket and I'm reaching for that place. Gonna pull out all my might and shine away. I got
ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยเวลาเราถ่ายคนที่แบบต้องการให้ดูสูงใช่ป่ะครับเราก็พยายามกดต่ำแล้วเชิดหน้าขึ้นนิดนึงแบบนี้นะครับแล้ว เราก็พยายามอยู่ต่ำกว่าแบบนิดนึงแล้วก็เชิดกล้องขึ้นเราก็จะได้ ภาพรูปที่แบบตัวสูงขึ้นมากขึ้นนะครับขาก็จะยาวมากขึ้น โอเคครับอีกหนึ่งทริคนะครับนั่นก็คือการใช้ค่ารูรับแสงในกล้องหรือค่า F นะครับต่ำๆเพื่อให้ได้รูปที่หน้าชัดหลังเบลอนะครับก็เวลาเราถ่ายรูป portrait เนี่ยผมพยายามใช้ค่า F ที่ต่ำๆส่วนมากจะใช้ไม่เกิน 4-5 ด้วยซ้ำอย่างรูปนี้นะครับที่ผมจะถ่ายก็คือจะถ่ายย้อนแสงนิดๆใช้ f 2.8 นะครับในการถ่ายแล้วก็อีกหนึ่งทริคนะครับแบบนะครับพยายามหันหน้าด้านซ้ายด้านขวานะครับพยายามไม่หันหน้าตรงเพราะว่าการหันหน้าตรงเนี่ยมันจะทำให้รูปหน้าเราดูแบบหน้าเราใหญ่ถ้าเกิดเราหันหน้าด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ยจะทำให้เราเห็น กรอบหน้าของตัวเองเนี่ยชัดมากๆ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคดีๆสำหรับการถ่ายรูปของผู้ชายนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูรูปนี้กันนะไป
A little bit of go, a little bit of high, a little bit of
โอเคครับ แล้วนั่นก็เป็นเทคนิคหรือท่าโพสสำหรับผู้ชายเวลาถ่ายรูปง่ายๆนะครับ ก็เอาเทคนิคมาแชร์กัน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใครเอาเทคนิคไปใช้นะครับ ก็ฝากเอารูปมาแชร์ให้ดูกันด้วยว่าเป็นยังไงกันบ้าง แล้ววันนี้นะครับ ขอบคุณโอ๊คอารีมากๆนะครับ ที่มาจอย
ครับผม
ทริปนี้กันทริปถ่ายรูปหรือเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เจอกันหวังว่าทริปหน้าจะได้มาจอยกันใหม่
ไว้เจอกันพี่
โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าด้วยครับผม บาย
Way to be inside the moment of the now. A little bit of slow, a little bit of go.